นี้นะคะเรามาดูการทดลองกันนะคะ กับผงซักฟอกละมุนนะคะ ทุกคนค่ะวันนี้นะคะวิธีการทดลองง่ายๆเลยค่ะ เราจะจำลองคราบไปให้ก่อนนะคะ ทุกคนนะคราบนี้ประกอบไปด้วยอะไรคะเบตาดีนนะคะ ทุกคนค่ะเป็นคราบฝังแน่นนะคะ แล้วก็เป็นคราบที่มีกลิ่นรุนแรงมากนะคะ ทุกคนค่ะ สิ่งหนึ่งที่เราไม่ชอบคือกลิ่นถูกปะคะนะคะ แล้วก็อันที่สองก็คือแป้งค่ะ กลุ่มแป้งแป้งทั้งหลายแหล่นะคะ แป้งมัน แป้งทำอาหารนะคะ แป้งที่อยู่ตามอาหารขนมต่างๆ ที่ลูกเรากินนะคะ แป้งพับแป้งฝุ่นอะไรก็แล้วแต่กลุ่มแป้งนะคะ ทุกคนนะใส่เข้าไปเลยนะคะ ใส่ให้หมดนี้เลยค่ะ เราถูกตวงมาแล้วที่1ช้อนนะคะ ทุกคนค่ะใส่เข้าไปเลยนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวใส่น้ำมันพืชเข้าไปนะคะ ทุกคนเพราะกลิ่นน้ำมันพืชแน่นอนติดกระเด็นใส่เสื้อเราแน่นอน ไม่ว่าตั้งแต่ขบวนการทำอาหาร หรือว่าการรับประทานอาหารนะคะทุกคนค่ะนะคะยิ่งมีลูกนี่แบบโหเรื่องใหญ่นะเรื่องใหญ่นะคะทุกคนค่ะหรือนะคะ คนที่ประกอบอาหารนี่แหละก็สำคัญเหมือนกันนะคะ ทุกคนทำให้เกิดความเปื้อนค่ะนะคะ คราบพวกนี้คราบน้ำมันหรือน้ำมันเครื่องในกลุ่มเดียวกันเลยนะทุกคนนะโอเคปะนะคะทำความเปื้อนเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนนะ ปุ้ยก็จะทำผ้าสี แทนผ้าสีและผ้าขาวนะคะ หลายคนสงสัยว่าผงซักฟอกละมุนนะคะ สามารถใช้ได้กับผ้าขาวหรือผ้าสีคำตอบคือใช้ได้ทั้งสองแบบ อันนี้คือทดลองให้ดูเลยนะคะ ทั้งผ้าขาวและผ้าสีจุ่มลงไปเลยนะคะ ทุกคนนะ จุ่มลงไปใส่ความเปื้อนแล้วก็จุ่มลงไป รอให้เห็นว่าเปื้อนมากจริงๆค่ะทุกคนค่ะใส่เข้าไปแช่ความเปื้อนไว้รอเลยจ้ะทุกคน แล้วต่อไปนะคะปุ้ยก็จะไปนะคะ เตรียมน้ำผงซักฟอกนะคะ ทุกคนน้ำแบ่งไว้2ข้างแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นความเปื้อนนะ อันต่อไปนะคะ ทุกคนเตรียมน้ำก่อน น้ำปกติเรานี่แหละนะคะ น้ำเปล่านะคะ ใส่ไปเลยให้เท่าๆกันนะคะ ทุกคนนะ ใส่เข้าไปนะคะ นะคะ ใส่ไปอันนี้คือการทดลองจริงๆแล้วทุกคนอาจจะเคยเห็นแล้วแต่อยากทำให้ดู <laughs> อาจจะเคยเห็นแล้วอยากทำให้ดูนะจ๊ะทุกคนดูต่อค่ะทุกคนค่ะหลายๆคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่ตัวแทนใหม่ หรือใครๆที่สนใจยังไม่เคยเห็นกับตาจะทำให้ดูนะจ๊ะทุกคนจะเตรียมน้ำแล้วเรียบร้อยปริมาณเท่ากันนะคะนะหลังจากนั้นนะคะ ทุกคนค่ะผงซักฟอกละมุนของเรามีหลายขนาดนะคะ ขนาด50 กรัม 500 กรัม และ 5,000 กรัมนะคะ ทุกคนค่ะอันนี้ขนาดเล็กนะคะ ซึ่งอยู่ใน box set อยู่แล้วนะคะ ทุกคนค่ะจะทำให้ดูเลยนะคะ ทุกคนนะผงซักฟอกละมุนของเรานะคะ1ช้อนนะคะ สัดส่วน1ต่อ4 1ช้อนของผงซักฟอกละมุนเท่ากับ4ช้อนของผงซักฟอกทั่วไปอย่างอื่นนะคะ ทุกคนนะอันนี้จะทำให้ดูเลยนะคะ คนไว้ให้ละลายแล้วผงซักฟอกละมุนของเราสามารถละลายไม่ทิ้งคราบไว้ให้ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลว่านะคะ ต้องกลับไปใช้น้ำยาซักผ้านะจ๊ะทุกคนจ๋าเพราะว่าอะไรผงซักฟอกละมุนของเราละลายง่ายมาก ไม่มีคราบติดนะคะ ทุกคนค่ะปกติมีคราบเพราะมีสารเติมเต็มอย่างอื่นนะ อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ทุกคนเอาถุงใหญ่มาให้ดูเลย เพราะว่าใช้ยังไม่หมดนะคะ แล้วก็ชอบเป็นคนซื้อขนาดใหญ่แบบเหมาเหมาเพราะเราคิดว่านะคะคุ้มที่สุดแล้วนะคะ ทุกคนนะปุ้ยก็เลยยังไม่ได้ใช้นะคะ ใช้ยังไม่หมดนะคะ ก็เอามาทำการทดลองให้ดูเลยนะคะ นี่เลยนะคะ1ช้อนเหมือนกันค่ะทุกคนเทลงไป1ช้อนเต็มเหมือนกันนะคะ โอเคนะทุกคนนะ1ช้อนเหมือนกันเลยนะคะ ปริมาณเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวจะทำให้ดู อันนี้คือใช้มานานมากแล้วนะคะ ทุกคนนะ ตั้งแต่รู้จักยี่ห้อนี้คือใช้ตลอดเข้าปอกสูตรอะไรก็ใช้มา เพราะเราคิดว่าดีนะคะ เราก็ใช้นะคะ ทั้งแบบน้ำและแบบผงเลยนะคะ ทุกคนนะ หลายๆคนก็ถ้าไม่เห็นการทดลองนี้หรือยังไม่เห็นการทดลองก็อาจจะไม่เชื่อ เพราะฉะนั้นต้องดูจ้ะทุกคนจ้ะอ่ะละลายแล้วนะคะ ทุกคนนะละลายแล้วทั้งสองอันนะคะ แต่สิ่งแรกที่อยากให้ดูนะคะ ก็คือคราบค่ะทุกคนค่ะที่ละลายยังไม่หมดแล้วก็มีติดขอบนิดนึงนะคะ ทุกคนเห็นไหมคะเห็นขอบนะคะ ที่มีคราบติดนะคะ ทุกคนก็จะเห็นอย่างนี้แหละแบบนี้เห็นไหมละลายไม่หมดนะคะ ก็จะมีละลายไม่หมดนะคะ ทุกคนจ๋านะคะรูปผงซักฟอกละมุนนะคะ ถูกละลายไปหมดแล้วนะคะ พร้อมนะคะ ทุกคนนะพร้อมนะคะ ทุกคนนะต่อไปจะใส่ความเปื้อนเข้าไปให้ดูจ้ะ นะใส่ความเปื้อนเข้าไปให้ดูทั้ง2แก้วพร้อมๆกันนะแล้วก็จะคนให้ดูกันคนเพื่อทดแทนการทดลองแทนการเป็นเครื่องซักผ้านะจ๊ะทุกคนจ๋านะผ้าสีสีเหลืองนะคะ ทุกคนจำสีได้อยู่เนาะสีเหลืองใส่พร้อมกันนะคะจะทำให้ดูนะคะ ทุกคนนะ ขออนุญาตเช็ดมือนิดนึงนะคะทำทีละสีนะเดี๋ยวทำทีให้ดูทีละสีนะคะทุกคนจะได้เห็นความแตกต่างนะจ๊ะนะคะ ทุกคนนะดูนะคะ อันนี้แทนเครื่องซักผ้านะคะ แทนเครื่องซักผ้าคนไปให้ดูเลยค่ะ ทุกคนว่านะคะ ประสิทธิภาพนะคะเป็นอย่างไรนะคะ บอกก่อนเลยนะผงซักฟอกละมุนนะคะ เป็นผงซักฟอกรักสิ่งแวดล้อมนะคะ สามารถไปเทใส่ต้นไม้หรือน้ำได้เลยค่ะ ทุกคนไม่ต้องกลัวว่าจะเป็นสารพิษมลพิษอะไรต่อสิ่งแวดล้อมหรือปลาที่อยู่ในน้ำนะคะ ทุกคนเทใส่ต้นไม้ก็ไม่ตายแต่อย่างใดนะทุกคนนะ <laughs> เป็นนวัตกรรมนาโนออกซิเจนนะคะขจัดคราบโดยการใช้นวัตกรรมนาโนออกซิเจนนะคะ ไม่ได้ใช้โซดาไฟขจัดคราบ แล้วก็ไม่ได้มีสารเคมีใดๆเติมเต็มเข้ามาในนี้นะจ๊ะ ทุกคนเห็นไหมนะคะ ใช้เวลาเท่ากันค่ะทุกคนนะ แต่ประสิทธิภาพต่างกันนะจ๊ะทุกคนเห็นไหมสีเหลืองค่ะ ทุกคนสีเหลืองชัดเจนมากนะคะ เห็นไหมคะ นะคะ มาแล้วมาแล้วนะคะทุกคนนะคะ นี่เลยโอ้มือปุ้ยดำอ่ะนะคะ เห็นไหมคะทุกคนนะ ชัดเจนนะวางไว้ให้ดูเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะ เฮ้ยหายไปไหนคะ คนแล้วหายไปไหนคะ <laughs> เป็นสีเดียวกัน งงค่ะ งงเองเพราะเป็นสีเดียวกันค่ะทุกคนเห็นไหมคะทุกคนยังเป็นคราบอยู่นะคะ ทุกคนเห็นไหมคะยังเป็นคราบอยู่เนาะให้ดูใกล้ๆนะคะ เห็นไหมคะทุกคนยังเป็นคราบเหมือนไม่ได้ซักเลยอะหรือว่าซักแต่ไม่สะอาดอะดูสีเหลืองก่อนนะ นี่คือสีเหลืองจ้ะทุกคนจ๋านะ ต่อไปจะทำสีขาวให้ดูนะคะ อยู่ในนี้ก็เป็นสีขาวนะทุกคนนะ นี่เป็นสีขาวนะ ต่อไปนะคะ เรามาดูสีขาวกันนะคะ ทุกคนนะมาดูสีขาวอันนี้มองไม่เห็นสีขาวเลยนะทุกคนนะนะคะ ใส่เข้าไปทางนี้นะคะ อันนี้คือเกิดจากสีขาวนะผ้าขาวของเรานะคะใส่ด้านนี้นะคะ พร้อมกันนะคะ ทุกคนนะ พร้อมกันนะคะ ทุกคนคิดดูนะขนาดก็ยังต้องตามแบบเช็ดนะ เพราะว่าอะไรมันเปื้อนมากนะคะ สิ่งที่เห็นความแตกต่างก็คือดูสีน้ำก่อนนะทุกคนนะดูสีน้ำของผงซักฟอกก่อนนะคะ อันนี้โคนนี้ก็คือแทนการซักแทนเครื่องซักผ้า สังเกตดูฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้คือผงซักฟอกละมุนนี้นะคะ คือสีน้ำจะไม่ดำไปตามสิ่งสกปรกที่เราใส่เข้าไปนะคะ แต่ด้านนี้นะคะ คือดำไปตามสิ่งที่สกปรกที่เราใส่เข้าไปเลย อันนี้คือความต่างนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นก็เลยบอกเลยว่า ผงซักฟอกละมุนของเรานะคะ รักสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ แล้วก็ถนอมใยผ้าให้เราได้ด้วยนะคะ เพราะอะไรคะ เพราะถ้าดำอย่างเงี้ยทุกคนนะ เห็นไหม จะไปถนอมใยผ้าให้เราได้ยังไงคะทุกคนเราต้องใช้เวลาในการขยี้ขจัดคราบใช้น้ำยาโน่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายทุกคนจ๋าดูเวลาเท่ากันนะเวลาเท่ากันคือเห็นผ้าขาวแล้วฝั่งหนึ่งก็เลยเอาขึ้นเลยนะคะทุกคนนะ อันนี้คือผ้าขาวของฝั่งนี้นะจ๊ะทุกคนอ่ะบิดก่อนให้เห็นชัดๆนะจ๊ะทุกคนอ่ะ นี่นะคะ เห็นไหมคะผ้าขาวนะคะทุกคนเป็นสีนี้นะคะฝั่งนี้อ่ะเดี๋ยวปุ้ยจะเอาให้ดูฝั่งนี้นะฝั่งนี้ผ้าเหลืองกับผ้าขาวเป็นสีไหนนะคะทุกคนค่ะนะส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะคะขออนุญาตเช็ดมือนิดนึงค่ะ นี่นะคะทุกคนนะมือเปื้อนนะคะมือเปื้อน บิดบิดนิดนึงค่ะบิดบิดนิดนึงค่ะนะคะ อันนี้ก็คือนะคะผ้าขาวค่ะขาวจั๊วะนะคะทุกคนขาวจั๊วะเลยนะคะทุกคนนะโอ้เนี่ยอันนี้คือความต่างค่ะทุกคน เห็นชัดๆเลยค่ะเนี่ยค่ะทุกคนจะเลือกอะไรคะปุ้ยถามหน่อยนะคะถ้าเจอแบบนี้แล้วทุกคนจะเลือกอะไรนะคะดูนะคะทุกคนชัดๆเลยนะคะชัดๆเลยนะคะผ้าขาวผ้าสีนะคะอันนี้คือไม่บอกว่าแบรนด์อะไรนะคะแต่ปุ้ยใช้มานานมากนะคะแล้วก็ผงซักฟอกละมุนแค่ทดลองให้ดูใช้เวลาไม่กี่นาทีนะคะทุกคนก็เห็นผลแบบนี้แล้วถ้าเป็นทุกคนจะใช้แบบไหนคะจะเลือกใช้ละมุนอยู่ไหมคะทุกคนโอเคไหมคะอันนี้คือทดลองให้ดูชัดๆเลย